อยากเก่ง Incoterm และนำ Incoterm นี้ไปใช้งานได้จริงดูคลิปนี้ค่ะ ตามที่เราทำ test กันไปนะคะว่าข้อใดถูกต้องเทอมใดใน Incoterm ผู้ขายหรือ shipper เนี่ยต้องรับผิดชอบค่าขนส่งระหว่างประเทศ ก็คือการจ่ายค่า freight shipper เป็นคนจ่ายต้องใช้เทอมไหน ซึ่งเรามี choice มาให้ทั้งหมด 4 choice ข้อที่ 1นี่นะคะตามนี้ นะคะ ข้อที่ 2ตามนี้ ข้อที่ 3ตามนี้ ข้อที่ 4ตามนี้ จะดูยังไงว่าใครเป็นคนจ่ายทั้งหมด ข้อไหนถูกต้องค่ะ ที่ทำมานะคะ เพื่อนๆส่วนใหญ่เลย เก่งมากๆเลยค่ะ ถูกต้องกันหมดเลย ทุกคนตอบข้อ 3เห็นไหมคะตอบข้อ 3ทุกคนตอบข้อ 3หมดเลย จะมีแพมแพมข้อ 4มาบ้าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันว่า เอ๊ะ ดูตรงไหน สังเกตตรงไหนว่าทำไมถึงตอบข้อ 3 ข้อ 3คืออะไร ตระกูล D ตระกูล C C อันนี้ก็คือใครคะ shipper เป็นคนจ่าย ใช่ไหมคะ แล้วข้อ 1 มีทั้ง F มีทั้ง E อ่ะ มี D นี่คือ shipper จ่าย ข้อ 2 C D F นะคะ shipper จ่ายคืออะไรคะ คือตัว C แล้วก็ตัว D F นี่คือคะ consignee จ่ายใช่ไหมคะอ่ะอันข้อที่ 4 เนี่ย ตัว F F A S D P U C F R shipper จ่ายคืออะไรคะ มีแค่ CFR กับ DPU ตัว FAC นี่คือใครคะ consignee จ่าย เออ แล้วมันดูยังไง สังเกตตรงไหน เดี๋ยวครูโหน่งจะมาพาดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆดูตามครูโหน่งนะ ไปช้าๆด้วยกันนะคะว่า Incoterm นะคะ ถ้าเราจะแบ่งเป็นภาคนะคะ แบบนี้นะคะว่า shipper เป็นคนจ่ายค่า freight Ocean Freight ถ้าต้นทาง shipper เป็นคนจ่ายค่า freight หน้า BL โชว์อะไรคะ โชว์ freight prepaid ใช่ไหมคะ ตระกูลอะไรคะ ตระกูล D ตระกูล D อะไรมั้งคะ จะมี D D P ใช่ไหมคะ แล้วก็ D P U แล้วก็ D A P นะคะ ตระกูล D ต่อมา ตระกูล C C I F C F R C I P แล้วก็อะไรคะ C P T อ่ะ อันนี้คือ ตระกูลดอ แล้วก็ตระกูล C ทั้งหลายแหละเนี่ย คือ shipper เป็นคนจ่าย freight ที่ต้นทางนะคะ อ่ะ ต่อมาตัว consignee consignee จ่าย Ocean Freight ที่ปลายทางหน้า BL Freight โชว์เลยคะ โชว์ collect นะคะ มีอะไรมั้งคะ แน่นอนเลย Ex Work มีอันเดียวโดดเดี่ยว ก็คือ consignee จ่าย freight ที่ปลายทางนะคะ อ่ะตระกูล F อ๋อ F ไปมั้งคะ F A S F O B F C A ตระกูล F กับตระกูล E คือ consignee เป็นคนจ่าย freight ปลายทาง เรียกว่า freight collect พอเรามาดูในเฉลยข้อสอบของเรา test ของเราเนาะง่ายเนาะตามนี้เลยค่ะ เขาบอกว่า shipper รับผิดชอบเรื่อง freight ถ้ามี F ข้อนี้ก็คือตัดทิ้ง มี E ตัดทิ้งใช่ไหมคะข้อ2มี F เข้ามาก็ตัดทิ้ง ข้อ3 D F เออโทษค่ะ D C C ทั้งหมดแน่นอนค่ะ อันนี้คือไปก่อนเนาะ shipper จ่ายใช่ไหมคะดูข้อ 4 หน่อยมี F เข้ามาไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้นถูกต้องคือข้ออะไรคะ ข้อ 3 ซึ่งทุกคนเก่งมาก ถูกต้องค่ะ ข้อ 3 นะคะ ค่ะครูโหน่งมาทำสรุปให้แบบนี้ดูง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ โอเค ก็เรียนรู้ได้ทุกวันนะคะ เรื่องนำเข้าส่งออก แล้วก็ติดตามความรู้ดีๆ ด้านนำเข้าส่งออกที่ช่องครูโหน่งนะคะ ขอบคุณค่ะ